ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่วง Spoiler ฮีโร่ใหม่ก่อนเข้าเซิร์ฟไทย นั่นคือ Capheny นะครับเป็นฮีโร่ตำแหน่ง carry นะครับถ้าเข้าเซิร์ฟไทยจะมาพร้อมกับ skin นี้เลยครับ นี่มาพร้อมกับ skin นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอธิบายว่านะครับ skill ต่างๆของฮีโร่ตัวนี้มันทำงานยังไงบ้างนะครับสำหรับสาวน้อย carry ตัวนี้นะครับเราก็ไม่เสียเวลานะครับไปรับชมมันเลยครับเรามาเริ่มที่ skill ตัวของ Capheny กันก่อนเลยนะครับ skill ตัวของ Capheny นะครับระหว่างเดิน Capheny จะสามารถโจมตีศัตรูได้นะครับขณะที่เราเดินนั่นเองนะครับแล้วยังสามารถเปลี่ยนความเร็วในการโจมตีของ item เป็น damage แทนนี่นะครับแล้วก็การโจมตีปกติของ Capheny นะครับจะมีอยู่2ระบบด้วยกันนะครับนั่นคือระบบปืนกลแบบนี้นะครับระบบปืนกลแบบนี้และระบบยิงแบบเลเซอร์ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ส่วน skill หนึ่งของ Capheny นะครับระบบการโจมตีแบบปืนกลนะครับจะเพิ่มอัตราการเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่250หน่วยนะครับเมื่อเก็บ stack ครบ10 stack นะครับจะเพิ่มอัตราการเจาะเกราะอยู่ที่250หน่วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนการยิงแบบเลเซอร์นะครับจะเพิ่มโอกาสติด critical อยู่สูงสุดอยู่ที่ 20% นะครับแต่ว่าจะลดความเร็วในการ เคลื่อนที่ให้กับตัวเองด้วยนะครับขณะยิงเป็นเลเซอร์นะครับ นี่พลังงานของ Energy นี้นะครับสามารถเก็บได้จากการโจมตีนะครับแล้วก็ จากการเดินนะครับมันจะเกิดขึ้นเองนะครับหลอดสีขาวๆก็จะเต็มขึ้นมาเองแต่ว่าถ้าเราต้องการให้เต็มนะครับเราต้องยิงฮีโร่ศัตรูไปด้วยหรือยิง creep ป่าอะไรก็ได้นะครับมันจะเพิ่มเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ skill 2ของ Capheny นะครับเมื่อกดใช้นะครับจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเอง 100% เป็นเวลา 0.5 วินาทีนะครับและจะสะสม stack ให้เราเป็นอัตโนมัติเป็น 10 stack เลยนะครับนี่เมื่อกดใช้นะครับ เราจะวิ่งเร็วขึ้น 0.5 วินะครับ 100% และจะเพิ่ม stack ของเราให้เต็มสูงสุดอยู่ที่ 10 stack นะครับและเมื่อเปลี่ยนเป็นโหมดเลเซอร์นะครับ จะสามารถพุ่งผ่านกำแพงได้นะครับเห็นไหมนะครับมันสามารถพุ่งผ่านกำแพงได้ นี่นะครับแต่ว่าพลังงานของเราก็จะลดลงนั่นเอง นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับในส่วนของ skill 2ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ulti ของ Capheny นะครับเขาบอกไว้ว่านะครับเมื่อใช้ skill นี้นะครับจะยิงกระสุนกระจายออกไป 0.2 วินะครับเป็นเวลา 3 วินาทีสร้างความเสียหายทางกายภาพ 200 หน่วยบวก damage ที่เรามีนะครับพร้อมกับลดเกราะของศัตรู 1.5% เป็นเวลา 2 วินะครับซับซ้อนกันได้นะครับ ระหว่างใช้ skill นี้นะครับ Capheny จะเคลื่อนที่ช้าลง 30% นั่นเองนะครับเราจะใช้ให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับสังเกตเกราะของเทนดีๆนะครับ อยู่ที่ 800 นะครับเกราะตอนนี้ พอเรากดใช้ skill ไปครับเกราะมันลดลงนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเหลือ 642 นะครับ skill นี้นะครับเราสามารถใช้ระหว่างเดินก็ได้นะครับ นี่ แต่ว่าความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราจะลดลงนะครับ นี่ส่วนหลอดสีแดงนี้นะครับ ประมาณว่านะครับมันสามารถใช้ได้สูงสุดในการยิงนะครับประมาณ5ครั้งเลยครับนับดีๆ1 2 3ครับ4 5นะก็จะหมดไปนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดปืนกลแทนนะครับ นี่ถ้าอยากให้เต็มเร็วก็ต้องโจมตีฮีโร่หรือ creep ป่านะครับแต่ว่า ถ้า เราเคลื่อนที่แบบนี้มันก็จะเต็มเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะช้านะครับถ้าเคลื่อนที่แบบนี้ มานี้นะครับในส่วนของ Capheny ในการสปอยเลอร์ฮีโร่ใหม่นะครับก่อนเข้าเซิร์ฟไทยนะครับใครชอบยังไงก็ไปรอซื้อกันที่เซิร์ฟไทยกันได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ